ใครมา อ่ะมันไม่โอ๊ตมันมีจะมาบ่ ยิ้มได้บ่อย <laughs> ยิ้มได้ว่าใครมาเนี่ยเออ เอ้ยโอ้ยโอ้ยนอ เออ
อ้าววัน
เอา แล้วค่อยขึ้นข้างบนมันค่ำก่อน มันร้อน
มีก็เก
มีโกแก่เราไปเที่ยวกันไหมวันนี้ ไปกันไหม
มันล้มล้ม
หืม
ล้มอ่ะ
ไหนอะไรล้ม
ล้มล้ม
อะไรเราไปกันไหมเราไปเที่ยวไหมวันนี้ไปตลาดกันไหม
เหนือไปโรงเรียน
เออเออ หนูจะไปโรงเรียนเขาปิดโรงเรียนนะลูกวันนี้วันอาทิตย์ เออหนูจะไปโรงเรียนเหรอลูก หนูมาจากไหน
หนู
อามินมาจากไหนนี่น่ะ
มา
มาจากไหนนี่
มากับแม่
มากับแม่ มาจากไหนมาจากบ้านมะนาวเหรอ
มา
หึ เฮ้ยเสียงตูนะ มาจากบ้านมะนาวเหรอ
มากับแม่อ้วน
มาจากบ้านเบ้อ้วน
อาจจะ
มานอนนี่ไหมเนี่ย นอนกับเบ๊ไหม
อืม
นอนกับเบ๊จ่อยไหมแมลงอ่ะ ฮะ
อืม
นอนกับเบ๊จ่อยไหม
ไม่กินอาทิตย์นะ
ฮะกินไอศครีมนะ
ไม่ได้กิน
กินอาทิตย์หรอ
ไม่กินมาไข่
ไม่น้องบอกว่าไม่กินไอศครีมหรอก
เอาไม่กินไอศครีมใช่ไหมเดี๋ยวไม่สบายใช่ไหม
ไอชิมด้วยจ้า
หืม
ไอศครีมตุ๊กตา
ไอศครีมตุ๊กตา
ให้ลูกอมมันมันฉี่นะ
เออ ลูกอมมาเลย
มันเป็นเหี่ยวเป็นเหี่ยว
เอาลูกอมไปเกี้ยวไปเกี้ยวบวกวันไหนไหนเชื่อบ่ามาดู ดูสิเลย
มันฉี่เลยนะ
นี่มันมันมันอะไรจ้ะมันมันโอ้ใครมานี่
เก่ง
กางเกงไหนมินเอาอะไรมาด้วย
ไหนอะไรมา
ไหนมินได้อะไรมา เอาเสื้อผ้ามากี่ชุดเนี่ย หืมเอามากี่ชุด
อันนี้หนึ่ง
จะมาอยู่กี่วันเอาเพิดด้วยโอ้สมบัติ
จิ
<laughs> ฮะเอาสมบัติมาด้วย
อุ้ยสวยจังเลย
ช่อง
ของวิน
ช่องของมิน
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เสื้อไงเสื้อแบบเนี้ย อะไรนี่นม
โอ้ยนม
โอ
เอ้ย
้ มีโบด้วยติดติดผม
อะไรอ่ะ
อันนั้นของแม่
หืมอ่ะของพี่พลอยก็ขึ้นแล้วทีนี้ เอาเสื้อผ้ามากี่ชุดนะเอาแปรงฟันด้วยเหรอ
ไม่ใช่อะไรไม่รู้
อะไร
อะไรไม่รู้อ่ะ
อะไรอ่ะ
ขัดทันว่า
<laughs>
ว้าย
เลือกเออป่ะเลือกเออป่ะลูก
แกขี้หูเองก็เป็นนะ
ฮะ โอ้แกกินหัวก็เป็นเอาเอาเอา
เหลืองก็คือเลยแม่
เนี่ยพ่อซื้อผ้ามาเปลี่ยนเถอะเนี่ย
เหลืองก็คือเลยอ่ะ
แล้วเออแล้วบ่ละแค่แค่แค่
อยากเยอะเลย
ฮะ
อยากเยอะ
อะไรนะ
ปันปันปัน
อยากเยอะ
เออเยอะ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  จักรจีจักรจี
วื้อ
อ๋อเหลืองเออ โอ้ย
ในการโหย
เก้าอี้เก้าอี้
ไปตลาดไหมตอนเย็นอะ ไปไหม
ไปโรงเรียนไหน
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
จริงไม่ไปถัง
อ่ะเดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปลูกไปเล่นโรงเรียนเดี๋ยวไปพาไปเล่นนะเดี๋ยวให้พี่บอยพาไปเล่น
โรงเรียน
ครูเขาให้มาให้เข้าไหมล่ะลูก
เอาพวกนี้ไง
ให้ข้าวแต่มันจะไม่มีใครอยู่นะ
เขาพวกเด้อ
อืม
ถ้า ครูก็จะเปิดไว้ถ้า
เขาพวกเด้อ
มา
ยังไม่เปิดเราก็เปิดเองนะแต่เราต้องปิดด้วย
เนี่ยมันดำแล้ว
อืม
เฮ้ย
เหลืองเออเฮอ
หมดแล้วอ่ะ ห้องน้องเลยนะมันปั่นมันเลย หมดแล้ว
ครั้งนี้ได้แย่ไหม
เออ เอาแย่ให้พ่อหน่อยแย่แย่ให้พ่อหน่อย
หมดแล้วที่
เอาแย่หูให้พ่อหน่อยแล้วแล้วแล้วเอาเอาเอายาวมาเฮ้ยลูกหลานละตุกนะ
นี่นี่อันเลือกไหน
<laughs> เอาแย่หูให้พ่อแล้วเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะอืม โอ้ยเตะระเบิด นี่ต้องต้องต้องเนี่ยคนแย่มันว่าลูกเตะ
เจ็บจุดเลย
พ่อแย่แย่เองพ่อบอกว่า
เราเว้นเอง
เออมีเอง
เออแย่เลือกโพสต์เป็นหูเออหูแล้ว
เอาเลือดหูพ่อออกแล้วบอกนั่นน่ะไปดูดิไปเป่าให้พ่อดิเป่าให้พ่อดิ
อะไรเงี้ย
เออเดี๋ยวขึ้นไปดิอยู่ไม่ได้ครับ
อี
แอะ
เลือก
เดี๋ยวเราจะ
โอ้ย
ทิ้งหนังขยะ
อ้ำอ้ำอ้ำ
ใครจะอ้ำ
นี่
ดื้อและดื้อและ
ลงถังขยะนี่ดิมิน
ถังขยะนี่ไง
นี่ไง
โอ้ยมันเริ่มเด้ เริ่มเด้
อะไรอ่ะ
มันนะยายเรียกอ่ะ
อะไรอ่ะ
แนบ
อะไร
เขาไม่ได้ให้แย่หูนะอันนี้นะเดี๋ยวเลือดแตก ไม่ได้ อ่ะเก็บเสื้อผ้าเข้าใส่กระเป๋าแล้ว กินไหมมะละกอน่ะลูก อะไรหาอะไรหากระเป๋าเสื้อ
เรียบ
มันไม่มีกระเป๋าเอาแมวน้อยมาจากไหนฮะ
เรียบไหม เรียบบ่
แมวน้อยมาจากไหนเนี่ยแมวเขาเรียกว่าแมว
นี่ไงมิน
เจอแล้ว
เจอแล้ว จะแย่หูให้พวกอีกเหรอ <laughs> พวกเห็นแล้วเพราะว่าแย่ลึกไป
เนี่ยมันทำแบบนกอันนี้อือเลย
<laughs>
ลงเลิกโคตร
อุ้ยแม่
แกหูเตะแล้วบอก
แม่เบิ้งงามแท้ เป็นกระโปรงช่อง
อ่ะแย่หูเอง
เอา ไปเลย
จักกระเดียมจักกระเดียมจักกระเดียมอย่าแย่เขาลึกนะ
ตากะจี
จักกระจีเลย
จี
โอ้ย เอาเอาอันนี้ขยะอือทิ้งขยะ
วันนี้มาอยู่ กี่วันเนี่ยแอดมินแอดมินมาอยู่กี่วัน อยู่นานไหมเนี่ย อันนี้คือใหญ่แต่จะส่งอันนี้มา อาอยู่ใส่ได้เหรอ
มีเป่าเพื่อนด้วยนะ
ฮะอะไรนะ
หรอ
เอาเป่า
เอาของเพื่อนมาเหรอนั่นน่ะ
ไม่น้องบอกมีกระเป๋าซื้อด้วย
อ๋อโอ้มีกระเป๋ากางเกง
มาอันนี้มันก็น้อยกันน้อย
เปิดเป่า
ทำอะไรอ่ะ
ทำไมเล็กจังเลยไม่ไม่ต้องใส่
โอด
ใส่ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยใส่ตัวนั้นนะ
โอด
น้องบอกน้องจะเปลี่ยน
เปลี่ยนทำไม
อย่างอ่ะ
เดี๋ยวใส่ได้เหรอ
เสร็จแล้วโอ้อยากเปลี่ยนกางเกง
หลวมไหมเนี่ย
ห
ใส่ได้ไหม
หมุนให้ถูกทางไงลูกมาหากระเป๋า
กระเป๋าอยู่ข้างหลัง
กระเป๋ามันอยู่ข้างหลังนะลูก
นี้
อยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวนี้
อืมเอาเอาเอาหากระเป๋า
กางเกงมันหลวม
<laughs> โอ้จังใส่กางเกงพี่เขามั่งน่ะนะ โอ้ใส่เอากางเกงพี่เขามาละมั้ง
ไม่สนใจ
เอาไปลก
เอาแกะอันนี้นะเปล่า
ใช่เหรอ ทำไมมันใหญ่จังเลย
อันไหนถ่ายได้
หืมทำไมมันใหญ่จังเลย แล้วบลุกนุ่นพอแล้วมันนี้ หืม แก้มแตกจังเลยเนี่ยโอ้ย อุ้ย
แต่อีของมินอะ
นอ อะไร อะไรอีกแล้ว
หาอะไรอ่ะ
หาอะไร อุ้ย เอาเอาโจรชิงซา
อาขาขึ้นนะ อาขาขึ้น
ตาตกต่ำอือ อือ
ระวังนะเดี๋ยวเท้ามันจะโดนอันนี้นะ
อื อ อันนี้ออก เอาเรียกยายพาสิ
ไหนยายพาอยู่
เรียกยายพาดิยายพา
พาอยู่ไหม
ไม่อยู่นะ
อยู่นั่นไงนอนหลับเนี่ยเรียกยายพาดิ
อยู่ค่ะ
แต่เล่นดีกาอีก
อ่าเรียกจิงจ้า อ่ะจนจิงจ้า
หนึ่งสอง
บ๊ายบาย
บายบาย
ขอไปก่อนนะ
ไปก่อนนะคะ
ก่อนนะ
หนึ่ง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 
ขี่รถเอารถไปนะ
รถอันน้อย
มินน้อยได้กินหรือยังกุ้งอ่ะ
รถเอา
ได้กินกุ้งหรือยัง
หนู
ได้กินหรือยังกุ้งอ่ะ
ได้กินหรือยังกุ้งอ่ะ
เอา พูดถึง
ฮะ
เอาอีก
เอาอีก
มาอีก
ต้องยกขาขึ้นนะ
ยกขาขึ้นนะเดี๋ยวมันจะโดนอันนี้มันจะเจ็บนะ
ถ้างั้นก็ให้โพ่อ่ะเข่งขึ้น
ดูนู่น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 
เพราะมันยานไป ไม่ใช่โดนแล้วบอกเมื่อกี้เนี่ยอ่ะปากก็กองป๋อง
นอนแล้ว
เอาเอาพาด โดนแล้ว <laughs> เอาพาดขาใส่ใส่ขาพี่พลอยอ่ะ
นั่งนี่ค่ะนั่งกับพี่พลอยตรงนี้เออ
อืม
เออ
โอเคมันจะได้ไม่โดนเออ
ดึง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 
คักหลายคักหลายเฮ้ย
ดึง
ยิ้มแฉ่งเลย อืมนะคะโอ้เซอร์ไพรส์นะ
อืม
ใครมาส่งนะเมื่อกี้ใครมาส่งนะ
แม่
แม่มาส่ง
ดึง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 
เอ้ยแม่มาส่งมินน้อย
พี่หลง
ฮะ
พี่หยงหยงอยู่บ้าน
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ ยิ้มแฉ่งเลยได้มาบ้านเบ๊ะวันนั้น
บายบายขอไปก่อนนะ
จอด <laughs> ว่าอาบายเขาไปก่อนนะ